ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะ เอ็น เค อาร์ นะคะ รถ เอ็น เค อาร์ ร้อยสิบแรงคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
เอาสำบายดีครับพี่น้องเอา นะครับพ่อกับพี่กับน้องมื้อนี้นะครับกับบรรยากาศอุ่นๆนะครับในวันที่นะครับหก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับพี่น้องเอาออกคอนหัวล้านแพบๆนะครับแดดกำลังส่องหัวล้านข่อยเอาอย่ามาใกล้ๆตากล้องมาดิเอา นะครับเป็นตะกอดอุ่นแท้ตากล้องมื้อนี้ไหม
อืมผู้ใดก็วางสั่นละ
<laughs> เอานะครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะครับนำเอา
อ่า
Isuzu เอ็น เค อาร์ ตัวนี้มาฝากพี่ฝากน้องให้อ้ายให้น้องได้พิจารณานำกันนะครับรถคันนี้นะครับ เป็นรถจากจังหวัดขอนแก่นแดนดอกคุงเสียงแคนนะครับภาษีหกเก้านะครับพี่น้องนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวราคาเท่าไหร่ค่ะ
โกตุกเปิดให้พี่ให้น้องนะครับได้พิจารณานำกันในราคาอยู่ที่นะครับ
เปิดไว้นะคะ
สองแสนสามหมื่น บาท สองแสนสามหมื่น บาทคุณลงคนมานะครับได้ยินไอ้ผู้หนึ่งเล่าว่าคือแพงแท้เหมือนว่าเออคือขายแพงแท้มูเจ้าว่าท่านได้มาเบิ่งรถ
คือแพงแท้ว่าติ
นะครับบ่ได้มาสัมผัสบ่ท่านได้ลองขับนะครับบ่ท่านได้เห็นโดยตัวจริงยะสะฟ้าวตัดสินใจว่ารถโกตุกนี่ ถือคือแพงว่าข่อยตัวอีเหลนหรือตัวอีหลีมาเบิ่งไกลๆน้ำกันครับพี่น้องรถคันนี้นะครับสีเดิมตลอดคันเกิดเป็นรถมาไม่เคยทำสีแม้แต่ครั้งเดียวแม้แต่จุดเดียวโกตุกจีบเล่ามาสามปีรถคันนี้นะครับกว่าจะได้มาเอามาเบิ่งน้ำกันนะครับพี่น้อง
แพง ค่ะอ่ะ สภาพนะคะนะ
สภาพสีเดิมตลอดคันนะครับสีเดิมตลอดคันครับพี่น้องนะครับเอาราคา สองแสนสามหมื่น บาทได้ยังแน่มาเบิ่งน้ำกันเอา
อืม ดูภายในดู
นะครับมาดูเก๋งภายในนะครับรถ
ประมาณนี้นะคะ
นะดูเลยนะครับพี่น้องสีเดิมตลอดคัน นะครับสิ่งที่ขาดหายไปนะครับบ่มีนะรถคันนี้เออนะครับเพราะว่าเบื้องแล้วนะครับตั้งแต่เกิดบ่เคยมีวิทยุจักเทีย
พื้น อ๋อ
นะครับแผงวิทยุบ่เคยมีนะครับไม่เคยมีนะครับเอานะครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับอยู่ครบทุกชิ้นทุกส่วนนะครับพี่น้องนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่นะครับเบิ้งนะครับ เก็บจักมาปานเสาซ้ำน้อยยืนตรงสวัสดีจ้าอยู่ในองศาเดิมหมดครบทุกชิ้นนะครับเดี๋ยวคอยเบิ้งน้ำกันนะครับอันใดมีด้อยมีดีเดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกันนะครับเอานะครับขอบกระบะเป็นกระบะริมใหญ่
ค่ะอ่ะ
นะครับกระบะริมใหญ่ไม่นะครับไม่เป็นไม้ประดู่นะครับไม่ขอบกระบะเป็นไม้ประดู่แต่ว่าเพิ่นท่าสีน้ำมันท่าสีกันน้ำนะครับอาจดูแล้วอาจจะเป็นทึบๆจังหน่อยอาจสิบ่เป็นสว่างเพราะว่ามันเป็นสีน้ำมันแต่ว่าการใส่งานบ่ต้องห่วงไม่ต้องสืบนะครับเอาดูช่วงล่างคัสซีนะครับไม่มีรอยผุรอยบวมไม่มีสนิมแม้แต่จุดเดียวไม่มีสนิมหลุมแม้แต่จุดเดียวยางนะครับพี่น้องเบิ่งแล้วกันยางเป็นยางใหม่ทั้งหกเส้นนะครับดอกลึกๆหนาๆเบิ่งเห็นมูเจ้าเห็นว่าขี้หินหน่อยเห็นขี้หินหน่อยวะเออนะครับ
ดอกยาง ยางเลิกๆนะคะ
ยางลึกๆนะครับเฟื่องไทยเดิมโรงงานนะครับพี่น้อง นะครับ
อืม
พื้นเป็นพื้นไม้ธรรมดานะครับเป็นพื้นไม้ธรรมดานะครับกระบะท้ายนะครับกระบะท้ายนะครับมีห้อย ผุเนี่ยล่างบน แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสนะครับตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสไม่เป็นอุปสรรคนะครับเพราะว่าอายุการใส่งานเพิ่น มันโดนนะครับพี่น้องนะครับ ข้างหลังกับประมาณนี้นะครับเอาดูซ้ายน้ำกันนะครับฟังทางซ้ายเงามาให้ไวเลยครับพี่น้อง
อ่ะค่ะ
นะครับมันสิ
อืม
เงาคลิปมันจะยาวขัดซี่หางงามครับนะครับ ถังน้ำมันนะครับไม่มีรอยกระแทกกระดันนะครับเดิมโรงงานเดิมสนิทนะครับโลโก้อีซูซุติดถังน้ำมันยังอยู่เลยนะครับกรองดักน้ำนะครับกรองดีเซลกรองอากาศอยู่ตำแหน่งเดียวกันเสากรองตำแหน่งเดียวกันเอาเกียงภายในฝั่งด้านคนขับนะครับพี่น้องนี่นะครับเบื้องแผงนะครับเบื้องแผงประตูน้ำกันนะครับ ดูนะครับดูเบาะนี่ยังเดิมโรงงานนะครับเบาะนี่เดิมโรงงานบ่เคยฉีกบ่เคยขาดบ่เคยเปลี่ยนนะครับเบาะนี่ยังเดิมโรงงานนะครับหน้าคนทรงคนส้นอยู่ครบครบทุกชิ้นนะครับเบิ้งนะครับไม่มีหอยผุ นะครับแม้แต่จุดเดียวนี่สองแสนสามมูเจ้าว่าคุ้มไม่คุ้มเอาเบิ้งเครื่องน้ำกัน
สามอ่ะ
นะครับดูเครื่องยนต์น้ำกัน
อ่ะฉันตกไปทางนั้นบ่เนี่ย
เอาตากล้องเจ้ามานั่นก็ได้แก่
ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ นี่เครื่องยนต์นะครับเป็น ซี บี อีนะครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นนำกันนะคะเนาะ
มาเดินมาทางนี้ นะครับเป็น ซี บีอี
เดี๋ยวพาอ้อมไปทางนี้ก่อนนะคะ
หนึ่งนะครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นะครับซ่องให้พี่ให้น้องได้เห็นน้ำกันนะครับ
อ่ะ
แห่งคอลอแห่งพระบรรตาตักแตน นะครับแห่งพระบรรตาตักแตนนะครับพี่น้องเบิ้งน้ำกันเลยนะครับปานมาขังในมันมีบ่อน้ำมันเบิ้งนะครับใหญ่กันคมลงคมร้อนนะครับแผง ยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับอยู่ครบทุกชิ้นนะครับ
ประมาณนี้นะคะพี่น้องขานี่
นะครับเป็นรถแค่รถส่งคนงานพี่น้องนะครับเป็นแค่รถส่งคนงาน
ค่ะฟังเสียงเครื่องนำกันนะคะ
นะครับ แห่งพบบรรตาตักแตนเอา
อืม
โอ้ควร ฟังเสียงน้ำกัน เป็นไง ฮะ โอ้ ปวดแล้ว ผู้ใดมาหมุนเนี่ยครับเนี่ย อ๋อ ไม่ต้องเสือบ อันนี้ว่าเปิดดอกหมอน้ำอยู่นี่เพราะว่าว่าวน้ำมันอยู่นี่นะครับมันบ่มีฝาอยู่นี่อันนี้ว่าเปิดแต่ว่าหายห่วงไม่ต้องเสิร์ฟด้วยกัน ไม่ต้องเสิร์ฟ เอา เห็นไหมว่าเป็นสังเกต
อ่ะเพิ่นเอาหัวลงก่อน
งามก็นี่กับป้ายแดงแล้วพี่น้องเอ้ย
หัวลงก่อนนะคะเด้อผู้ใดสนใจก็
เอาหัวลงก่อนขออนุญาตพี่น้องเอาหัวลงกันบ่ายก็
แวะมาคุยกับเพิ่นได้นะคะ
นะครับอันเล่าไฟข้างบนนี่เดี๋ยวก็ตู้ที่เปลี่ยนเป็นสแตนเลสให้
ได้ล่ะ อ๋อสิใส่สแตนเลสให้นะคะเนาะ
นะครับเปลี่ยนเป็นสแตนเลสให้ มีอยู่มันมีอยู่ของเขาอยู่ในร้านเขามีอยู่ของเป็นสแตนเลส
ค่ะค่ะ ที่เป็นเหล็กนี่บ่งามนะคะเนาะ เพิ่นเลยสิเปลี่ยนเป็นสแตนเลสให้เด้อค่ะราวไฟ
รถผู้เฒ่า รถผู้เฒ่าเขาเจ้าก็บ่ได้แต่งนะครับตามสภาพเป็นสี่เลยนะครับพี่น้อง
ค่ะผู้ใดสนใจก็แวะมาคุยกับเพิ่นเด้อ
นะครับสวยๆ แบบนี้นะครับผู้ใดสนจิตสนใจในรถคันนี้ไปใส่ไปสอยนะครับกำลังพอดีกำลังพองามอย่าสะเฝ้าตัดสินใจว่าราคาถือคือแพงแท้นะครับมาเบิ่งไกลๆมาลองขับมาสัมผัสกันลองเบิ่งนะครับเบรกเป็นไดคาดเป็นไดเครื่องยนต์เป็นจังไดนะครับเล่าตัวอีเหรียญหรือตัวอีหลีเท่าอันเนี่ยเออมาลองเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับสนจิตสนใจผู้ใดอยากได้ก็กดเบอร์โทรศัพท์มาที่ศูนย์
ค่ะ
แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกครับพี่น้องศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกหรือ
ซื้อแม่นบ่
ฮะ
<laughs>
ไม่หยัง
เบอร์โทรผิดนี่ถูกล่ะ
เอาศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกบอกซูมือข่อยจำได้เบอร์นี้อยู่กับข่อยมายี่สิบกว่าปีแล้วบ่มีผิด
อ๋อ เอาเอา ค่ะอ่าอ่า เบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะพี่น้อง
เบอร์นี้เบอร์เดียวครับพี่น้องนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวหรือ
เบอร์อื่นบ่แม่นเด้อ
จี พี เอส มาที่โกตุกเจริญยนต์นะครับโกตุกเจริญยนต์ตั้งอยู่นะครับหมู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่ห้าตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่ซอยเดียวกันกับสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอยู่ลึกสักหน่อยหายากสักนิดแต่ว่าพี่น้องเข้ามาแล้วขากลับพี่น้องต้องมีรอยยิ้มกลับไปอย่างแน่นอนเอาพี่น้องสำหรับมือนี้นะครับพ่อพี่พ่อน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับมันสิยาวนะเกียร์เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับขอกล่าวเข้ามาสบายดีครับ
ส สวัสดีจ้า